ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ วันนี้ขออนุญาตไลฟ์สักประมาณ สามสิบนาทีนะครับ เพิ่ง เพิ่งเสร็จงานนะครับ เสร็จงานก็กระโดดขึ้นเวทีเลยหนึ่งล้านไลค์นะครับ เพื่อนวิบเพื่อนวิบสวัสดีครับนะครับ ขอบคุณครับนะครับ หนึ่งล้านดวงใจกับหนึ่งล้านไลค์นะ ขอบคุณครับ เพื่อนวิบกินข้าวแล้วบ่ กินข้าวหรือยัง กินข้าวมาไหม <laughs> ได้ยังกินครับ ได้ยังกินเนาะสามล้านดวงใจกับสองล้านไลค์นะครับผู้ใดเนาะไลค์ที่สองเนาะ ขอบคุณครับนะครับ หาบ้านเจ้าของบ่พอบัดนี้โอ้ย หาบ้านจังไดเนาะหาบ่พอนะมันบ่ขึ้น มันไม่ขึ้นเตรียมนะครับ ก็เลย เป็นไลฟ์แนวตั้ง อ่านคอมเมนต์ยากบัดนี้ กะเพราหมู เชิญแซ่บเด้อแซ่บๆเด้อ สามล้านดวงใจกับสองล้านไลค์ผู้ใดไปกดไลค์ที่สองเนาะคนนี้เนาะ ลงมาเด้อครับลงมาทักทายกันเด้อ ผู้ใดเลิฟที่สอง ขอบคุณเลิฟที่สองนะครับ พี่วิภาพี่วิภาสวัสดีครับนะครับขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ สองล้านดวงใจกับสองล้านไลค์นะครับพี่วิภาทานข้าวหรือยังเนาะ พี่วิภามีรูปโปรไฟล์ด้วยเดี๋ยวเอาไปเติมไว้ให้ โอ้สองร้อย สองร้อยยี่สิบสองแล้ว แต่ยังไม่มีวิดีโอนะครับ สองร้อยยี่สิบสามครับ น้องวิวีดีค่านะครับจากพี่วิภานะครับพี่วิภาค่านะครับจากเพื่อนวิวีนะครับ ห้าล้านดวงใจกับสองล้านไลค์นะครับ ผู้ใดเนาะอยู่ตรงถึงห้าล้านดวงใจนะครับ ขอบคุณครับนะครับ จอทานข้าวจอทำงานได้เลยเด้อนะครับ สามล้านดวงใจกับสามล้านไลค์นะครับ อืม เสร็จแล้ว ร้อนนะวันนี้นะ วันนี้อากาศร้อนนะ คุณเบบี้ขอบคุณครับนะครับส่งดาวอังคารมาให้ สี่ล้านดวงใจกับสามล้านไลค์ผู้ใดแวะเข้ามาเนาะแวะเข้ามาก็ลงมาทักทายกันได้เด้อ ทักทายพูดคุยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ดูกัน ขอบคุณค่ะน้องช่างโจครับไม่เป็นไรเนาะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ พี่พา ลงวิดีโอก็ได้เด้อครับ เพื่อนวีบเพื่อนวีบคนหนึ่งนิดนะครับจ้าบ้านสู้ๆนะครับขอบคุณครับนะครับ เอาส่งให้เจ้าของหรือส่งให้เจ้าบ้านหนูใจสีม่วง <laughs> เพื่อนวีขอบคุณครับนะครับ หกล้านดวงใจ กับห้าล้านไลค์นะครับผู้ใดเนาะเป็นเลิฟที่ห้านะ หนึ่งสองสาม สี่เพื่อนวีวีห้า เลิฟ หกพี่เพียน <laughs> พี่เพียนสวัสดีครับนะครับ ขอบคุณครับนะครับพี่เพียนสตอรี่ข้างทางนะครับ พี่เจพรพี่เจพรสวัสดีครับนะครับขอบคุณครับนะครับสวัสดีน้องวีฟนะครับจากพี่เพียนสตอรี่นะครับ เอ้า ก็ส่งให้เจ้าบ้านละ <laughs> ส่งให้เจ้าบ้านก็สีม่วง <laughs> พี่เพนนะครับจากพี่เจพรนะครับ สวัสดีค่ะเจพรนะครับจากพี่เพนสตอรี่นะครับน้องวิวีจากพี่เจพรนะครับ อ๋ออ๋ออ๋อ underscore แล้ว <laughs> พี่วิภาขานะครับจากพี่เจพรครับเจ็ดล้านดวงใจกับเจ็ดล้านไลค์นะครับขอบคุณครับนะครับ พี่สตอรี่ขานะครับจาก จากเพื่อนวีวีนะครับ